Happy Day มาร้องเพลงวันเกิดกันเถอะ
เอ่อคือว่าผมขอเป็นเปิดเพลงแทนได้ไหมคือผมชอบแบบไม่มีคนร้องมากกว่า โอเค
ขอให้นายสุขภาพดีๆเด้อ
ขอให้นายสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายที่ฟิตปั๋ง และเป็นชายชาตรี สาธุ สาธุเก้าเก้าบวก